สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมพาท่านผู้ชมมา ชมสวนเศรษฐกิจพอเพียง ของ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทร์นะครับ มาเบิ่งหลังแฟลตเพิ่นนะครับ มีหยังเพิ่นปลูกหยังไว้แน่ครับพี่น้อง มีกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมทองนะครับ มีถั่วนะครับ บ่ได้ย่างเลาะเบิ่งจักเทื่อมาย่างเลาะเบิ่งโอ้ อุดมสมบูรณ์หลายนะครับ แนวอยู่แนวกินนะครับพี่น้อง ตะไคร้ ข่าก็มีนะครับ นี่เบิ่งกล้วยหอมทองเพิ่นนะครับ เพิ่นปลูกเพิ่นสิเอาไว้ ให้มันใหญ่ต้นเดียวนะครับ หน่อน้อยก็กำลังออกหลายแต่ว่าเพิ่นเอาไว้ต้นต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับนี่บักแข้งก็กำลังงามนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง บักแข้ง แนวกินหลายนะครับ บักฮุ่งก็มีนะครับ กล้วยเพิ่นกำลังงามนะครับ เดือนสี่พอดีแล้งๆแต่ว่ามัน ของเพิ่นงามนะครับ ถ้าเบิ่งเดือนหกนี่เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งเทื่อนึงนะครับ ว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่นะครับ มีเห็ดบักเขียบครับพี่น้อง บักเขียบกำลัง เป็นหน่วยเลยนะครับนี่ นี่นะครับบักเขียบก็มีนะครับ เดี๋ยวพายางเลาะเบิ่งทางนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นส้มโอนะครับนี่กำลังแตกยอดเลยนะครับกำลังงามนะครับ หลังแฟลตตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทร์นะครับนี่ อุดมสมบูรณ์หลายอีหลี นี่ส้มโอเพิ่นปลูกไว้ นี่พามาเบิ่งพริกนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นพริกเขือพริกพริกปีนะครับนี่ กำลังขึ้นมะเขือเทศก็ กำลังขึ้นนะครับ คดีตำส้มบักหุ่งนี่ บ่ได้ไปซื้อเขาเลยนะครับนี่บักพริกก็มาเก็บอยู่สวนนี่นะครับ นี่นะครับอาหารการกิน ผักสวนครัวหลังแฟตนะครับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของ สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทร์นะครับ นี่ครับถั่วเพิ่นกินจน มะละขี้นกก็มีนะครับนี่ หลายอย่างนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งมุมมุมหนึ่งนะครับนี่ โอ้ยมีบักเขือเทศ บักเขือเทศ บักเขือเทศก็ผักแป้นนะครับนี่ มีทุกอย่างที่กินได้ก็ว่าได้นะครับ พาพี่น้องเลาะมาเบิ่ง พริกนะครับนี่ พริกเครือพริกปีนะครับนี่ ปลอดสารพิษนะครับเพิ่นคือสิบ่ได้ฉีดยาดอก เดี๋ยวสิเก็บไป ตำป่นบ้างนะครับ นี่ครับบักพริกเพิ่นครับ พริกบักฮุงนะครับ บักเขือเทศกับ เต็มอยู่นะครับนี่ มีบักเขือเทศมี เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งบักเขือนะครับ นี่ครับพี่น้องบักเขือกับ บักเขือก็มีนะครับมีทุกอย่างที่กินได้ก็ว่าได้นะครับนี่ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม เพิ่นปลูกไว้หลายนะครับ โอ้มาพอต้นนี้ต้นหนึงนี่สิเป็นหยังน้อยเนาะ น่าสิเป็นอะโวคาโดนะครับนี่ นี่ครับอะโวคาโดนะครับ กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมทองนะครับมาเบิ่งกล้วยหอมทองครับ กล้วยหอมทองก็เบิ่งลักษณะก็คือ ตรงก้านเพิ่นตัวนี้จะเป็นสีแดงๆนะครับนี่คือกล้วยหอมทองเลยนะ เป็นกล้วยหอมทองเลยนะครับ เออหนอเพิ่นกำลังออกนะครับ รอรับหน้าฝนเดือนหกนี่นะครับหนอกำลังออกนะครับ ต้นที่ติดเครือแล้วก็ มีนะครับนี่ สวนกล้วยเพิ่นนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงของ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทร์นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบักฮุงนะครับ อันนี้น่าสิเป็นฮอลแลนด์นะครับนี่ ตัวนี้คือสิเป็นฮอลแลนด์นะครับ น่าเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ นี่ครับอะโวคาโดก็มีนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอะโวคาโดนะครับ อยู่ในสวนกล้วยนะครับ เพิ่นปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ มีถั่ว ถั่วก็มีนะครับนี่ นี่มาเบิ่งถั่วฝักยาวเพิ่นครับ ตำบักหุ่งใส่กับถั่วพอดีเลยล่ะนี่ บักพริกก็มีบักเขือเทศก็มี บักถั่วก็มี โอ้ยตำบักหุ่งใส่ อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับนี่ นี่บักหุ่งกำลัง กำลังเกิดเลยต้นน้อยๆหลายนะครับนี่ คันฝนมานี่คือสิบืดแนวกินนะครับนี่ขนาดบ่มีฝนนะครับนี่แห้งๆนะครับนี่ ความอุดมสมบูรณ์เพิ่นก็ ยังมีนะครับ ปูนนะครับสวนเพิ่นนะครับ เพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่ามาเก็บกินได้เพิ่นว่า เดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จจักหน่อยเดี๋ยวผมสิ มาเก็บไปกินอยู่ดอกครับนี่ เสียบักถั่วไปตำส้ม มะเขือเทศก็มีนะครับ พี่น้องครับ เบื้องหลังบ้านแล้วเดี๋ยวมาเบื้องข้างบ้านนะครับข้างซ้ายนะครับนี่เพิ่นปลูกกล้วยไว้นะครับนี่กล้วยน้ำหอมเพิ่นขยายมานะครับนี่ กำลังงามเลยนะครับนี่ กล้วยน้ำหอมนะครับ ข้างซ้ายนะครับนี่ มาเบิ่งเพิ่นปลูกหยังแน่นะครับ นี่ครับเพิ่นปลูกกล้วยแล้วก็เพิ่นสิมีต้น ไอ้ ต้น ผักอีตูนะครับนี่บ้านเฮาเอิ้นว่าผักอีตูนะครับนี่เพิ่นก็ปลูกใส่เงากล้วยนะครับสิเกิดนำกันนะครับนี่ ได้กินสองต่อสองอย่างนะครับ นี่ฟังสระเพิ่นนะครับนี่ แนวกินบุญบ่อย่างนะครับพี่น้อง โอ้เพิ่นปลูกเพิ่นขยันเพิ่นนี่นะครับเพิ่นปลูกได้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับสำหรับต้นนี้เพิ่นสิปลูก กล้วยหอมกับ พริกนะครับนี่ไว้ ปลูก กล้วยหอมกับพริกนะครับ กล้วยหอมเบิ่งน้อยๆแน่ๆนี่กำลัง กำลังแตกกำลังสอดออกนะครับนี่ หน่อไม้กำลังสอดออกเต็มเลยนะครับนี่ กับพริกนะครับ อันนี้เป็นขางสานะครับนี่เพิ่นปลูกไว้ฝั่งสานะครับนี่อาศัยว่าน้ำ เอาน้ำสาหดนะครับนี่ นี่พริกกำลังเป็นหน่วยนะครับนี่ อ่าโถูกพริกกำลังเป็นหน่วยกำลังงามเลยนะครับนี่ พริกปลอดสารพิษเพิ่นนะครับนี่ ปลูกไว้นะกันกับกล้วยนะครับนี่หมองเดียวกันนะครับ พี่น้องถ้าผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับเด้อ ได้ได้สองต่อนะครับ พริกไหว้ก็สิได้กินกล้วยเลยครับ สำหรับพี่น้องที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนะครับ มื้อนี้มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศเช้าๆอีตู้กับกล้วยนะครับ พี่น้องกำลังขึ้นนะครับถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ สวนเศรษฐกิจพอเพียงของ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทร์นะครับ สิไปเบิ่งหน้าบ้านกันครับว่าเพิ่นปลูกหยังนะหน้าบ้านนะครับ เพิ่นกำลังลงกล้วยกันนะครับนี่ นี่ครับหน้าบ้าน หน้าแฟลตนะครับเพิ่นก็สิกำลังลงกล้วยนะครับ สวยงามนะครับพี่น้อง เพิ่นเอาน้ำสามาหดนะครับบ่ได้มีสายยางสายไฟฟ้าสายยางหยังนะครับเพิ่นก็ตักมาหด ทีละคุทีละหยังนะครับ นี่กล้วยหอมพี่น้อง กล้วยหอมนี่ ก้านเพิ่นเทิงก้านเพิ่นสีแดงๆเนี่ยนะครับนี่ลักษณะ อันนี้หอมทองนะครับนี่หอมทองสิมี นี่มาเบิ่งฟังสาพี่น้อง อันนี้